ที่มิส ไทยแลนด์เวิลด์เมื่อวานนี้มาออกรายการ
ใช่ครับก็
เมื่อวันก่อนเสร็จสรรพเมื่อวานก็ไปพบผู้บริหารใช่ไหม
ใช่ครับผมไปพบผู้บริหารช่อง3นะครับคุณประสานและคุณประวิทย์มาลีนนท์นะครับเพื่อขอบคุณที่สนับสนุนในการประกวดนะครับแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวเข้าวงการบันเทิงด้วยนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับทั้ง3สาวนะครับทั้งที่1และรองอันดับ1รองอันดับ2นะครับเดินทางไปเยี่ยมผู้ป่วยนะครับทั้งชาวไทยและชาวจีนที่รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ระเบิดที่ราชประสงค์นะครับผมที่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับโดยน้องเฟรนช์ฟรายนะครับก็พูดคุยถามไถ่อาการนะครับทั้งคนไทยและคนจีนเพราะว่าน้องเนี่ยพูดภาษาจีนได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นทั้ง3คนก็ร่วมกันบริจาคเลือดนะครับผมแต่ว่าน้องแตงกวารองอันดับ1นะครับเลือดจางนะครับไม่สามารถบริจาคได้ครับ
นี่นะฮะ
ความตั้งใจเราอยากมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ แต่ทีนี้ ติดปฏิบัติภารกิจค่ะ แล้วก็เลยเมื่อวานโทรมาถามที่โรงพยาบาลนะคะว่าต้องการล่ามหรือเปล่า โรงพยาบาลบอกว่าตอนนี้เพียงพอแล้วเพื่อนไฟก็เลยฝากเบอร์ไว้ วันนี้มีโอกาสค่ะมาเยี่ยม ผู้ที่ได้รับประสบเหตุนะคะ ชาวจีนเขาดีขึ้นมากแล้วค่ะ รู้สึกดีใจเนาะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในกำลังใจ
ใช่
เพราะว่าประเทศไทยก็ช่วยเหลือคนจีนอย่างเต็มที่นะคะ ในครั้งนี้ค่ะ เพราะเป็นเหตุการณ์ที่
เห็นว่าช่วยเหลือกันเยอะมากใช่ค่ะ
ใช่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย เนื้อหาที่คุยกันค่ะ พี่เขาก็งงก็รู้สึกเขางงนิดนึงว่าเป็นใครทำไมถึงมาเยี่ยมค่ะ ก็แนะนำตัวค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจไปเขาบอกว่าเขาดีขึ้นแล้ว แล้วก็ฝากขอบคุณนะคะ ทางโรงพยาบาลที่
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมครับ ก็ไปให้กำลังใจนะครับ วันนี้คุณโก๊ะลง